เปิดไว้เหรอพี่เหรอ มันอยู่ตรงนี้จะอยู่ตรงนี้ตลอดไงมันคงจะเข้าทางนี้อ่ะ
เปิดไว้เหรอ
ตอนแล้วมันจะหล่นลงมาแล้วก็เลื้อยอย่างหล่น
เอออาจจะหล่น
ดูเนี่ยเนี่ยตัว
ช่องนี้ก็ได้ อีกช่องนึง
มันเลื้อยออกมาวิ่งกันกระฉูด
เดี๋ยวมันจะไหลไป
เจ้าไหนตัว
ดึงหางออกเลยป่ะ
ไม่เห็น
มาจากไหนครับ
เทศบาล อ๋อเขาแจ้งมาแล้ว
แจ้ง
ให้หันไปดูว่ายังอยู่ไหม
นึกว่าออกมาแล้วตกใจ
เกี่ยว
ได้ยังได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วนะ จะมีเครื่องมือเครื่องไม้มันจะได้ เดี๋ยวให้พี่นักข่าวไทยหน่อย
ได้แล้ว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  เอาเลยพี่เอาเลยเอาไปเลยพี่เอาไปเลย
กล้องเราอ่ะ อยู่ไหน
เหลือเป๋า
ก็เอาออกมาถ่ายนี่
เอาถือไว้พี่
แต่รู้ไหม แรงรัด แรง
เอาบอกมาเลยว่าจะมากินกาแฟหรือมาหาสาว
จะมาให้โชคให้ลาภใช่ไหม24นะ
เลขที่ไหนพี่
ที่24/17ป่ะจำไม่ผิด24/17มั้ง ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเงี้ย
เอาเชือก
ตีไม่ใช่ย่อยนะเนี่ยไม่ใช่ตัวเล็กนะ
กลัวเหรอ เออ รู้ได้ไงน้องเขาบอกเลยไง
ใช่ก็แรก คนแรกก็เอานี่เลยรอเลย ครั้งแรกก็ น้องปวีนา วันนี้ว่าเจ้ากาแฟมันมีกระติกน้ำร้อน มันล้มถ้วยกาแฟ พวก คาราพวกที่เครื่องปรุงกาแฟมันหล่นก็เอะใจ
ก็ไปดู
ครับก็ยังไม่ดูก็มาทำงานแล้วก็บอกว่าน่าจะสงสัยน่าจะเป็นแมวไม่แมวก็น่าจะเป็นงูครับ ผมก็เลยไปดึงกล่องมาดู
เป็นไง
ดึงมา 2-3 กล่องก็มองเห็นมันขดอยู่นั่นนะครับตามที่เห็นนั่นแหละ
ครับ
ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับเพื่อไปปล่อยเนาะ ถูกทางที่ถูกทางที่ควรจะอยู่ครับ
ไงบ้างพี่
คือทุกคนนะครับถ้าเป็นชาวบ้านแต่ให้ดีก็โทร แจ้งเหตุหมายเลข191นะครับทุกที่ที่ภูมิลำเนาอยู่ก็จะไปติดที่หน่วยงานราชการ
ครับ
เพราะสามารถที่จะแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเป็นมูลนิธิในพื้นที่นะครับที่มีความสามารถในการจัดการกับเรื่องพวกนี้
ครับ
ก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ผู้ที่เหมาะสมมาดำเนินการ
อย่าไปจับเอง
อย่าไปจับเองครับอันตรายครับหนึ่งมันมีพิษไม่มีพิษเราไม่ทราบนะครับบางท่าน อาจจะมีความรู้บ้างบางท่านอาจจะไม่มีก็แจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่า